สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม yugioh Master Duel กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็จะไม่ได้มาเล่นอะไรนะ เพราะวันนี้มีแพ็คใหม่ครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาเปิดแพ็คใหม่นะ เดิมๆครับเพชรมันไม่พอนะ แต่ด้วยผลบุญที่ดองโซโล่ไว้เยอะมากๆนะทำให้แบบพอมีได้แบบปิ่มๆนะ เพราะงั้นก็เลยโชคดีไปครับทำให้แบบได้เปิดในแบบเร็วๆนะ แต่ว่าแค่ ห้าพัน เพชรก็คิดว่าไม่น่าจะได้เล่นครบหรอกถ้าเกิดดวงไม่ได้ดีขนาดนั้นนะ ก็เดี๋ยวขั้นแรกครับเดี๋ยวไปเราไปดูใบเจ๋งๆในแพ็คนี้ก่อนแล้วกันเนาะ อันนี้ก็จะเป็นการ์ดในแพ็คใหม่ครับทั้งหมดเลยก็จะเป็นสามธีมหลักๆครับจะมีธีม Raidraptor ใช่ไหมแล้วก็มีเป็น Ice Barrier ครับแล้วก็เป็น voiceless นะครับหลักๆจะมีสามธีมครับแต่ว่ามันจะมีพวกของเสริมที่เป็นธีมเก่าๆด้วยอย่างไอ้นี่ครับโกตินะตัวนี้เก่งมากๆครับแล้วก็มีปาทูด้วยปาทูก็เล่นกับโกติใช่ป่ะแล้วก็เป็น Dark Guardian ครับจะเล่นกับพวก Gate Guardian นะแต่ว่าตัวนี้จริงๆไอ้ตัวนี้เก่งแต่ว่าพวก deck Gate Guardian มันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ก็เลยเล่นลำบากนะที่เหลือก็ไม่ได้มีอะไรครับเพราะว่ามันจะซับเป็นสามธีมหลักๆนะตัวนี้ขั้นแรกครับอย่างที่บอกนะไอ deck voice ครับมัน ยู อาร์ มันเยอะมากๆนะก็มีใครอ่ะมีตัวหัวหน้ามันใช่ไหมแล้วก็เป็นน้องหมวกแดงมีตัวพิธีกรรมแล้วก็เวทครับตอนแรกเก็งไว้กะว่าแค่สองใบเนี่ยเป็น ยู อาร์ ก็พอแล้วแล้วพวกนี้เป็น เอส อาร์ แต่ว่าด้วยความที่มันมีสี่ใบเงี้ยแล้วถ้าเกิดใครไม่ได้เก็บดีไวเนอร์ไว้เงี้ยก็คือโดนหนักเลยนะจะเป็นห้าแบบห้าใบครับแล้วต้องใส่เต็มนะไอ้นี่ใส่สามใช่ไหมหมวกแดงสามผู้หญิงสามเวทสามไอเนี่ยสองหรือหนึ่งก็ได้ครับเต็มที่แต่ว่าโดยรวมแล้วมันก็ยังเยอะมากๆอยู่ดีนะโอกาสที่จะเปิดได้จนครบเนี่ยค่อนข้างน้อยนะก็จะดูเอฟเฟกต์ของแต่ละใบที่แบบเจ๋งๆกันแล้วกันใบแรกครับ Raidraptor นะตัวหัวหน้าครับโคตรเท่ตัวนี้ rank สิบสามนะสุดยอดไปเลยมันบอกว่าไม่รับผลจากเอฟเฟกต์ของการ์ดใบอื่นครับก็คือจะไม่โดนนิบิรุใช่ไหมที่เขาทำถามกันจะไม่โดนนิบิรุแล้วก็จะไม่โดน super fusion ด้วยมันจะให้ผลคล้ายๆกับไอน่าจะเหมือนหมาแมวตัวใหญ่นะตัวดำอะนัวอะไรเงี้ยแต่ว่าตัวนี้เป็น rank สิบสามนะเอฟเฟกต์บอกว่าถ้าการ์ดใบนี้ Xyz ลงมาครับสามารถสั่งทำลายการ์ดทุกใบที่ฝั่งข้ามควบคุมอยู่เท่าที่ทำได้เลยนะแล้วก็ถ้าเกิดการ์ดใบนี้มีไส้ครับเป็น Raidraptor Xyz สามตัวหรือมากกว่าที่ชื่อต่างกันครับซึ่งโดยปกติครับเวลามันมามันจะเป็นสามชื่อต่างกันอยู่แล้วนะมันจะเป็นไอตัว Raider Knight ใช่ไหมชื่อหน้าประมาณนี้แหละแล้วก็ไอ้นกฮูกแล้วก็ไอ้นกฮูกตัวใหม่ซึ่งก็คือตัวนี้จากเวลาเรียกมาครับมันจะมาจาก rank up ใบนี้ที่รวมดาวครับเป็นสี่ สี่ ห้าอะไรเงี้ยจะเป็นสิบสามดาวพอดีแล้วก็เธอละครั้งครับสามารถถอดสามไส้เสร็จปุ๊บชี้ Raidraptor Xyz หนึ่งตัวในหลุมเราครับตัวนี้จะก๊อปเทคตัวนั้นด้วยก็ซึ่งส่วนใหญ่คิดว่าน่าจะก๊อปเป็นนกฮูกนี้นะเพราะนกฮูกนี่มัน search ใช่ไหมผมไม่ต้องถอดไส้นะไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ต้องรอไปดูนะว่าประมาณไหน พลังก็ สี่พัน ครับ แต่ผมจะได้เพิ่มจาก combo ของมันตัวนี้หน่อยนะ ก็เท่เดียแต่ว่าท่ามันจะค่อนข้างยาวนะ แล้วก็ Raidraptor มันก็ จะยุ่งยากนิดหน่อยในการเล่นนะ ถัดมาครับเป็นทิชูล่านะ อันนี้ก็ตัวเก่าครับ อันนี้ตัวใหม่ครับ Enigmaster ครับ เอฟเฟกต์ตัวนี้บอกว่าถ้าการ์ดใบนี้ synchro ลงมาครับ หรือว่าถูกส่งลงหลุมก็คือ synchro ปกติ หรือว่าจะโม่ทิ้งไปก็ได้ สามารถชี้ monster หนึ่งใบครับในหลุมเรา หรือว่าในบอร์ดฝั่งข้าม ทิ้งมือหนึ่งใบ เอาตัวที่ชี้ครับ ไปแปะที่โซนข้างหลังนะ เป็นเวทกับดักอะไรอย่างงี้เป็นกับดักต่อเนื่อง ก็ไม่แน่ใจนะว่าจะเล่นยังไง แต่ว่ามันก็อาจจะใช้เคลียร์มอนได้ละมั้ง เอฟเฟกต์ถัดมาครับ มันบอกว่าในช่วง turn ใครก็ได้นะ ถ้าการ์ดใบนี้อยู่เป็นกับดักต่อเนื่องครับ สามารถสั่ง special monster หนึ่งตัวที่หงายหน้าอยู่ในโซนเวทกับดักได้ วิธีเล่นก็น่าจะเป็นโม่มันลงไปใช่ไหมพอโม่เสร็จปุ๊บ ชี้ตัวเองมั้ง เอามาแปะข้างหลัง แล้วก็ดันขึ้นมา น่าจะประมาณนี้แหละมั้ง แต่ว่าไม่แน่ใจนะว่าจะเล่นประมาณไหน ถัดไปก็เป็นอันนี้เป็นตัวพระเอกของ deck ไอ Ice Barrier ครับ แต่ว่าตัวมันไม่ติดชื่อ Ice Barrier นะ คนนี้บอกว่า chain ละครั้งครับ ถ้าเกิดฝั่งข้ามสั่ง special มอน นอกจาก damage step เราสามารถสั่ง special มอน Ice Barrier หนึ่งตัวครับ จากมือหรือ deck หรือ extra deck ได้ หรือหลุมก็ได้นะ ก็คือ special Ice Barrier จากทุกที่เลย special เสร็จปุ๊บ สั่งเปลี่ยน มอนตั้งตีหนึ่งใบที่ฝั่งข้ามควบคุมอยู่ครับ เป็นตั้งป้องกัน สามารถใช้เอฟเฟกต์นี้ได้ turn ละสองครั้งก็คือ ถ้าฝั่งข้าม special มอนเราก็เรียก Ice Barrier มาใช่ไหม Ice Barrier ตัวที่เรียกครับ มันก็จะมีเป็น ไอตัวผู้ชายครับห้าดาวนะที่มันบอกว่าถ้าเกิดฝั่งข้ามจะเล่นเอฟเฟกต์มอนน่ะต้องทิ้งมือด้วยแม้จะห้ามใช้อะไรแบบนี้ก็น่าจะเก่งอยู่ละมั้ง แล้วก็เทคถัดมาครับ อันนี้เป็นเทคทีเด็ดเลยนะ ถ้าการ์ดใบนี้ที่เรา synchro มาครับ ออกจากสนามด้วยการ์ดฝั่งข้าม เราสามารถสั่ง special มอน synchro Ice Barrier หนึ่งตัวจาก extra deck ได้ครับ ให้ถือว่าเป็นการ synchro อันนี้จะเป็นเทคที่เก่งมากๆนะ เพราะว่า พวกมอน synchro ของ Ice Barrier ครับจะเก่งทุกตัวเลย ซึ่งเป้าที่จะเรียกครับก็คือทีชูล่าใช่ไหมทีชูล่าสิบเอ็ด ดาวกับทีชูล่าเก้าดาว ซึ่งปกติ น่าจะเป็นทีชูล่าสิบเอ็ด ดาวก่อนใช่ไหมลงปุ๊บรีมูฟบอร์ดฝั่งข้ามสามใบเสร็จปุ๊บถ้าเกิดทีชูล่าสิบเอ็ด ดาวถูกทำลายด้วยการ์ดฝั่งข้ามเอฟเฟกต์มันก็จะขึ้น ก็จะสามารถสั่ง synchro เรียกเป็นทีชูล่าเก้าดาวมารีมูฟมือสนามหลุมได้อีกทีหนึ่งอะไรประมาณนี้ก็ต้องดูท่าครับน่าจะพอใช้ได้นะ Ice Barrier จริงๆก็น่าเล่นนะเพราะ ยู อาร์ มันน้อยด้วยประหยัดดี ถัดมาครับ อันนี้เป็นตัวทีเด็ดของบล็อกเลย ซึ่งเขาคุยกันว่าธีมนี้มันออกมาช้านะ ด้วยความที่แบบในเกมมันสลับ deck มาลงแปลกๆใช่ไหมล่ะ จริงๆ deck เนี่ยมันควรจะมานานแล้วมันควรจะมาก่อนยูเบลมาก่อนนู่นก่อนนี่ด้วย ซึ่งตอนนี้ครับที่เขาคุยกันนะว่ามันอาจจะไม่ค่อยเก่งเพราะว่าจริงๆ deck ค่อนข้างแพ้ทางยูเบลนะ จากที่เคยเอาไปเล่นในการ์ดจริงมาครับมันก็ตามนั้นแหละพอมันจะพลังใหญ่ครับ ตัวนี้มันจะยืน สี่พันหนึ่งร้อย ครับ ไม่ยืน สองพันห้าสิบ นะ แล้วยูเบลปุ๊บเนี่ยเขาก็ตีโขเข้ามาอย่างเงี้ยเราก็เดือดร้อนได้ ไอ้ตรงนั้นช่างมาแล้วกัน เดี๋ยวดูเอฟเฟกต์ดีกว่า เอฟเฟกต์บอกว่าสามารถสั่งพิธีกรรมการ์ดใบนี้ครับ โดยการใช้ ไอ Prayer of the Voiceless Voice ก็คือเวทพิธีกรรมของแก๊งมัน ซึ่งก็คือใบนี้ อ่ะ หรือว่าจะใช้เป็นคนนี้ครับ ซึ่งปกติใช้คนนี้พิธีกรรมนะ ตัวนี้เก่งมากๆ เอฟเฟกต์คนนี้บอกว่า ถ้าเกิดมีโลเนี่ยครับ โลนี่คืออีหมวกแดงนะ ถ้าเกิดมีหมวกแดงอยู่บนสนามโดยหลุม พลังจะเพิ่ม สองพันห้าสิบ ครับ ก็จะกลายเป็น สี่พันหนึ่งร้อย จะสามารถใช้เฟกข้างล่างนี้ครับได้ turn ละครั้ง อันแรกบอกว่าถ้าเกิดการ์ดใบนี้พิธีกรรมลงมาครับ สามารถ search monster voiceless voice หนึ่งใบ หรือมอนพิธีกรรมที่เป็นนักรบหรือมังกร จาก deck ขึ้นมือได้ ก็ปกติจะ search เป็นไอตัวลุงแก่นะ ถ้าไปตาม combo ครับ จะ search เป็นลุงแก่คนนี้ อันนี้สุรวิทย์นะ เอาไว้เล่นต่อไป combo เป็น normal เลยนะ น่าสงสารจังเลย แล้วก็เทคสุดท้ายครับทีเด็ดเลย ถ้าเกิดฝั่งข้าม activate card หรือ effect ครับ แล้วเรามีอีโมงแดงอยู่บนสนาม สามารถสั่ง negate ได้ครับ negate และทำลาย ก็คือบอร์ดปกติครับ มันจะยืนคู่กับหมวกแดงอยู่แล้วค่ะแล้วก็มีเวทด้วย ก็คือจะมีการเล็งแล้วก็มีหนึ่ง negate แล้วก็ฝั่งข้ามจะตีได้เข้ามาพิธีกรรมอะไรวันนี้ ถัดมาครับก็เป็นตัวที่ต้องมีนะ ถ้าจะเล่นเป็น voice ครับ ใบนี้ Diviner ครับ ถ้าจะเล่นที่พิธีกรรม น่าจะทุก deck อะคือต้องมีตัวนี้แหละ ยืนยืนพื้นไว้ก่อนเลย ใบนี้บอกว่าถ้าการ์ดใบ normal หรือ special ครับ สามารถส่งมอน fairy หนึ่งใบก็เผ่าเทพแหละ จาก deck หรือ extra deck ลงหลุมได้ ถ้าทำก็เพิ่มดาวนะ ตรงนี้ซึ่งปกติครับเราจะโม่เป็นกระแปงขาวใช่ไหมหรือโม่เป็นเมมรอเดนไว้ยิง แต่ว่า deck เนี้ยครับมันจะมีท่านะ ถ้าเกิดเราโม่เป็นไทแอสครับไทแอสมันจะ tribute ตัวนี้ใช่ป่ะ เพื่อ special มันขึ้นมาได้เอฟเฟกสองก็จะติดครับ ถ้าการ์ดใบนี้โดน tribute สามารถสั่ง special มอนเลเวลสองหรือต่ำกว่าที่เป็นเทพจากมือหรือ deck ได้นอกจากตัวมันเองครับ คนที่เป็นเผ่าเทพเลเวลสองหรือต่ำกว่าก็คืออีหมวกแดงครับ ก็วิธีเล่นก็คือลงเป็น Diviner ใช่ป่ะ Diviner โมไทอาร์ตไทอาร์ต tribute Diviner ทิ้ง Diviner จะได้ special หมวกแดงมาครับ ทีนี้เราก็จะ run เป็น combo ตามปกติเลย เพราะว่าตัวเปิดของ deck มันคืออีหมวกแดงนะ กับเวทสองใบนี้เป็นใบเปิดเลย ถัดมาก็เป็น Rescue Hedgehog ครับเป็นเม่นนะ คนนี้ไม่น่าเป็น ยู อาร์ เหมือนเป็นแบบเป็น ยู อาร์ ใบกากๆมาทำให้เราแบบเสียหายเล่นๆนะ คนที่บอกว่าเราสามารถรีมูฟการ์ดใบนี้ที่เราควบคุมอยู่ครับ สั่ง special monster level สามหรือต่ำกว่า สอง ตัว จาก deck ออกมาได้ แต่ว่าจะต้องเป็นเผ่าเดียวกันธาตุเดียวกัน และก็ดาวเท่ากันครับ แต่ว่าไอ้สองตัวนั้นน่ะ ตัวหนึ่งจะได้มอนเหลืองครับ อีกตัวหนึ่งจะเป็นเอฟเฟกต์มอน ซึ่งเอฟเฟกต์มันดูแบบกากากังๆนะ แท้เราจะเป็นจะต้องใส่ตัวนี้ แล้วก็ต้องใส่มอนเหลืองมาให้ deck เรากากาลงด้วย ซึ่งแบบไม่น่าเล่นนะ เป็น ยู อาร์ ด้วย ได้มาก็คงจะต้องย่อย special มาเสร็จปุ๊บ เอฟเฟกต์ negate ด้วยนะ แล้วก็ตอน end phase ถูกทำลายอีก ซึ่งก็คือแทบจะไม่มีประโยชน์เลยนะ โดนอูระระโดนนู่นโดนนี่ด้วย ค่อนข้างเสียหายนะ ถัดมาก็เป็น Raidraptor ครับ อันนี้ก็เป็นตัวเล่นของ Raidraptor อันใหม่นะ เอฟเฟกบอกว่าถ้าเกิดเราไม่ได้ control monster หงายตัวอื่นครับ นอกจากมอนเผ่าสัตว์ปีก เราสามารถสั่ง special การ์ดใบนี้ได้ แล้วก็ Raidraptor หนึ่งตัวจากมือได้ ก็คือถ้าเกิดเราไม่ได้มีมอนหงายตัวอื่นนอกจากพวกมอนสัตว์ปีกครับ สามารถ special มันพร้อมกับ Raidraptor จากมือได้ ก็คือลงไปสองตัวนั่นแหละ แล้ว deck มันจะเล่นไป สี่ สี่ เอ็กซ์ อยู่แล้วนะ ถัดมาครับมันบอกว่าถ้าเกิดเราไม่ได้ control monster ก็คือถ้าเกิดบอร์ดเราโล่งเงี้ย เราสามารถชี้มอน Raidraptor level สี่หรือต่ำกว่าครับ จากหลุมก็ลงตัวเองด้วย ก็ชุบขึ้นมาตั้งกันนะ ก็คือถ้าเกิดบอร์ดเราโล่งครับ เรามีนี่อยู่ในหลุมกับเพื่อนมันหนึ่งตัว ก็สั่งชุบสองตัวขึ้นมาได้เลยนะ แล้วก็ เอ็กซ์ ต่ออะไรวันนี้เก่งมากๆตัวนี้ ใช้เอฟเฟกต์ได้ turn ละครั้งครับ แล้วก็แค่อย่างละครั้งนั่นแหละ แล้วก็จะไม่สามารถ special monster อื่นได้ครับ นอกจากมอนธาตุมืดนะ แต่ว่า Raidraptor เป็น deck มืดอยู่แล้วนะ เพราะงั้นเทคนี้ไม่สำคัญ ถัดมาครับเป็นตัวทีเด็ดนะ หมวกแดงครับ Roll the player of the voiceless voice ใบที่บอกว่าถ้าเกิดเราสั่งพิธีกรรมมอนแสงหนึ่งตัว ที่เป็นนักรบหรือมังกรครับ ด้วยการ์ดเอฟเฟกต์อะที่จะต้องใช้ดาวครับ ก็คือสามารถใช้ใบเนี้ยแทนดาวทั้งหมดได้เลย ซึ่งก็คือพวกนี้ครับมันจะเท่าไหร่เจ็ดดาวใช่ไหมไอ้นี่ก็เจ็ดดาวโซลวิทก็ได้เจ็ดดาวเหมือนกัน ก็คือใช้ไอ้คนเนี้ยแทนดาวได้หมดเลย สามารถใช้เอฟเฟกต์ข้างล่างนี่ครับได้ turn ละครั้งนะ อันแรกบอกว่าถ้าการ์ดไม่ normal หรือ special สามารถเอาเวทกับดักต่อเนื่องครับที่เป็น voice set voice อ่ะจาก deck มาแปะได้เลยที่โซนข้างหลังนะเอฟเฟกต์นี้จะไม่ดูละลานนะเพราะมันไม่ได้ search ขึ้นมือครับมันเอาแปะเลย เทคมาครับ ถ้าเกิดมอนพิธีกรรมธาตุแสงที่เป็นนักรบหรือมังกร special ลงมา ในขณะที่การ์ดไม่อยู่หลุม เราสามารถสั่ง special มันขึ้นมาได้ ก็คือสมมุติว่าเราจะพิธีกรรมเป็นตัวใหญ่ใช่ไหมใช้เป็นน้องหมูแดงแทนดาว พอมันอยู่หลุมปุ๊บเห็นตัวใหญ่ลงก็สั่งชุบมาจากหลุมได้แล้วก็ได้เล่นต่ออะไรมานี้ถัดมาครับตัวนี้เก่งมากๆนะของ deck มาเลย คนที่บอกว่าเราสามารถทิ้งการ์ดใบนี้จากมือครับ โม่เวทพิธีกรรมหนึ่งใบจาก deck ลงหลุมได้ โม่เสร็จปุ๊บสั่ง search มอนพิธีกรรมธาตุแสงครับที่เป็นนักรบหรือมังกรจาก deck ขึ้นมือได้ ก็คือทิ้งมันโม่เวทพิธีกรรมแล้วก็ search มอนขึ้นมือครับเอฟเฟกต์ถัดมาครับ สามารถรีมูฟการ์ดใบนี้จากหลุม เป็นเวทพิธีกรรมได้เลย สั่งพิธีกรรมมอนธาตุแสงหนึ่งตัว ที่เป็นนักรบหรือมังกรจากมือ โดยการ tribute monster จากมือหรือสนาม ก็ให้ดาวเท่ากับก็พิธีกรรมปกติแหละ ก็คือรีมูฟมันก็สั่งพิธีกรรมได้เลย ใบนี้ใบเดียวครับแทบจะเล่นได้เลยนะ เก่งมากๆถัดมาครับก็เป็นไอ้นี่นะ Ice Barrier ครับ คนนี้บอกว่าสามารถ tribute มอนเอฟเฟกตัวอื่น สั่ง special token มากสุด สามตัวครับ ที่เป็นแบบเลเวลหนึ่งนะ ถ้าเกิดทำก็เพิ่มดาวของใบนี้ เท่ากับจำนวนสมมุติว่าถ้าเรา special token สามตัวเงี้ยก็เพิ่ม สาม ดาวละมั้ง ถ้า special สองตัวเพิ่ม สอง ดาวอะไรงี้ แล้วก็เราจะไม่สามารถ special monster จาก extra deck ได้ นอกจากมอนธาตุน้ำที่เป็น synchro นะ ก็คือ deck มันเป็น deck synchro ธาตุน้ำอยู่แล้วแหละ แล้วก็ถ้าเกิดการ์ดใบนี้ถูกส่งลงหลุมครับ ก็คือถ้าเกิด synchro ก็ถือว่าส่งลงหลุมมั้ง สามารถเอาการ์ด Ice Barrier ครับที่อยู่ใน รีมูฟ Zone หรืออยู่ใน deck ขึ้นมือได้ก็คือ search หรือว่าเก็บจาก รีมูฟ Zone นั่นแหละ นอกจากตัวมันเอง ก็ใช้เฟกได้อย่างละครั้งนะ ตัวนี้ก็น่าจะเก่งอยู่นะ ถัดมาก็เป็นอันนี้เป็นเวครับ เป็นใบเปิดของไอ้พวก voice แหละ เอฟเฟกต์ใบนี้บอกว่าถ้าเกิดเรา control หมวกแดงอยู่ครับ แล้วก็มอนพิธีกรรมธาตุแสงก็คือต้องมี สองใบนะ ก็คือต้องมีเวทนี่ใช่แล้วก็หมวกแดงกับมอนพิธีกรรมธาตุแสง เราได้เทคข้างล่างทั้งหมดเลยครับฝ่ายตรงข้ามจะต้องเวลาฝั่งข้ามจะตีครับ จะต้องตีมอนพิธีกรรมเท่านั้นนะ ห้ามตีหมวกแดงครับ เพราะหมวกแดงมาตีแค่ ห้าสิบ แล้วก็ฝั่งข้ามจะไม่สามารถเล็งเป้ามอนธาตุแสงได้ก็คือจากการเล็งนั่นแหละ เพราะว่าพวกนี้มันจะธาตุแสงทั้งหมดเลยนะ หมวกแดงก็ธาตุแสงใช่ไหมไอ้นี่ก็ธาตุแสง พวกนี้ธาตุแสงหมดเลย แล้วก็เทคมาครับ มันบอกว่าในช่วง main phase กดใช้สามารถสั่ง search การ์ด voiceless voice ครับหนึ่งใบขึ้นมือ search อะไรก็ได้นะ monster เวทมนต์กับดักอะไรหมดเลย หรือว่าจะ search Skull Guardian ครับ ตัวนี้ไม่สำคัญนะเพราะตัวนี้เป็นตัวเก่านะ ไม่ใช่ตัวใหม่ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรครับ ใช้เฟกได้อย่างละครั้งนะ ถัดมาก็เป็นซอโล่ครับ ใบนี้เหมือนจะทำมา support ไอ้นกไอเนี่ยฟูวันเดอร์นะ ก็ค่อนข้างเก่งเลย เอฟเฟกต์ใบนี้บอกว่าสั่ง tribute สัตว์ปีกครับ ที่อยู่บนมือหรือบนสนาม search มอนสัตว์ปีกตัวอื่นที่ดาวเท่ากันครับ จาก deck ขึ้นมือได้อะไรมานี้ก็ น่าจะพอมีประโยชน์อยู่บ้างละมั้งเป็นเวทเร็วด้วยเอาไว้หลบ ถัดมาก็เป็นพวกตัวเก่านะนกคู่ครับก็ถอดไส้นะ search พวกสัตว์ปีกธาตุมืดสี่ดาวได้ ก็โคตร Raidraptor แหละ อันนี้ อันนี้น่าเป็นตัวใหม่นะ คนที่บอกว่าใช้มอนเลเวลห้าสองตัวครับ แต่ว่าปกติมันจะมาจากวิธีประหลาดๆนะ มันบอกว่า Raidraptor ครับมอนเอ็กซีดที่มีตัวนี้เป็นไส้ครับ จะเล่นเทคตามนั้น เทคแรกก็คือจะเพิ่มพลังครับ ตาม rank คูณร้อยนะ ก็คือถ้าเกิดเป็นตัวใหญ่ใช่ปะตัวใหญ่มา rank สิบสามครับ พลังก็เพิ่มพันสามนะ เป็นห้าพันสามเลย ค่อนข้างเก่งนะ แล้วก็เทคถัดมาใช้เฟกข้างล่างนี้ได้เทละครั้ง สามารถถอดหนึ่งไส้จากการใบนี้ แล้วก็เอาเวทกับดัก Raidraptor มาเซตได้เลย ซึ่งปกติน่าจะเป็นกับดักป่ะกับดักที่เป็นใบมอนอะอยู่ไหนนะ นี่ อันนี้ ถ้าเกิด control Raidraptor ครับ สามารถชี้การ์ดหงายหนึ่งใบที่เป็น monster ของฝั่งข้าม สั่ง negate effect ได้อะไรประมาณนี้หมดยัง ถัดมาก็อ๋อตัวนี้เป็น เอส อาร์ แล้วเนาะ ที่เหลือก็ไม่ค่อยมีตัวเก่งๆนะ ที่เก่งๆครับก็จะเป็นนี่ปลาไอปลาทูนะซาดีนเอาเล่นกับพวกโกติใช่แล้วก็เป็นไอ้นี่ คนนี้เล่นกับโกติครับ เก่งมากๆนะ เอฟเฟกบอกว่าถ้าเกิดเรา control มอนปลาครับอยู่บนสนามสามารถสั่ง special มาจากมือได้ แล้วก็เอฟเฟกถัดมาครับมันบอกว่าถ้าเกิดมี monster special ลงที่บอร์ดฝั่งข้ามใช่เราสามารถชี้ไอตัวที่ special มาครับ แล้วก็มอนที่เป็นเผ่าปลาเลเวลหกหรือต่ำกว่าที่อยู่ใน move zone เราครับรีมูฟมอนฝั่งข้ามที่ชี้เมื่อกี้กับไอตัวนี้ใช่ป่ะเสร็จปุ๊บ special ไอตัวที่หกดาวที่เราชี้เมื่อกี้ลงมาได้เลย ก็เหมือนว่ารีมูฟมอนฝั่งข้ามได้ฟรีๆแหละ เอาจริงๆแค่เทคโดดมาก็เก่งอะนะ แล้วก็มีเทคไอ้นี้ด้วย ไอเทคที่ว่าในช่วง standby phase ครับ ก็สั่ง special มากลับไม่ได้นะเป็นสองดาวเลยมอนฟรีอะไรเงี้ยก็มีแบบรีโมรีมูฟอะไรพวกนั้น ที่เหลือก็ไม่ได้มีอะไรแจ๋วๆแล้วนะ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับการ์ดที่น่าสนใจในแพ็คนี้นะ ก็เดี๋ยวไปเปิดเลยครับเหมือนเดิมนะ ห้าพัน เพชรครับ ก็เดี๋ยวหวังว่าจะได้ของมาแบบพอเล่นได้บ้างนะ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปลุยกันเลย อันนี้ก็เป็นแพ็คแรกครับ เดี๋ยวลุยเลยยาวๆ ห้าพัน ครับ เปิดให้หมดไปเลยโหแพ็คแรกสะเทือนใจนะ ยู อาร์ ที่ต้องใช้ก็เยอะมากๆอยู่นะ ยังเปิดแพ็คแรกไม่เจอ ถ้าโดนการันตีแต่หัววันนี้น่าจะเอาเรื่องนะ ตอนที่หนึ่งครับ โหนก Raidraptor ล่ะ ที่จริง Raidraptor ก็ดีเหมือนกันนะ เพราะว่ามันต้องใช้แค่ตัวใหญ่ใช้ตัวเดียวมั้ง แต่ว่าไอ้ตัวนกตัวเล็กอะที่เป็น ยู อาร์ ครับไอ้ตันหน้าต้องใส่ใส่ใส่สามนะ โอ้นี่เป็นเวท ไอ้นี่เก่งมากๆนะ เป็นใบที่เอาไว้เรียกตัวสิบสาม rank สิบสามได้เลย ต่อที่สาม เรียบร้อยเงียบกริบ ต่อที่สี่แล้ว โอ้สงสัยจะโดนการันตี ห้า โอ้เอฟเฟกต์วิบวับ แต่ว่าได้มาเต็มที่ก็หนึ่ง U โอ หนึ่ง ยู อาร์ แน่ๆเลยทองนี้ เอาไปใครดีแจ๋วๆ อ่ะอันนี้พอได้นะแต่ว่าตัวนี้ต้องใส่สามนะใช้เยอะมากๆ ตอนที่หก ถ้าเกิดแบบแพ็คละหนึ่ง ยู อาร์ ก็คงจะเจ๊งน่าดูนะได้มา ยู อาร์ มาแค่ สี่ห้าใบเลยเนี่ยโอ้สองใบเว้ยเอาเรื่อง มา ไอบาเรีย ไอบาเรียก็อาจจะดีนะตัวนี้อาจจะได้เล่น เจ็ดแล้ว อ่ะไม่มีอะไร สอง ยู อาร์ ก็พอรับได้มั้ง ถ้าให้ดีมาเพิ่มก็ดีเหมือนกันนะ มา ไอ้นี่เก่งไหมเนี่ย อ่าฝั่งข้ามไม่สามารถ activate การ์ดในการ chain กับมอนไอบาเรียได้ก็อาจจะเก่งละมั้ง ถ้าเกิด monster special มาจาก deck สามารถ เอากลับเข้า deck Ice Barrier โอ้ไม่แน่ใจนะเดี๋ยวต้องรอไปดูจริงๆตอนจัดเด็คแล้วกัน เก้าแล้ว โอ้สองใบ โอ้โห สองสุดท้ายแล้ว แต่แพ็คนี้ ถ้าสอง ยู อาร์ ก็ไม่น่าเกลียดอ่ะ โอ้ได้เยอะกว่าที่คิดเนี่ยสอง ยู อาร์ ครับ ก็มีเป็น voiceless นะกับไอตัวไอบาเรียครับก็พอได้อยู่ละมั้ง ก็เดี๋ยวไปลุยต่อครับแพ็คที่สองเลยยาวๆครับไปเลย โอ้ใช้ได้ใช้ได้ลุยลุยลุย มีลุ้นเหมือนกันเนี่ย มา ไม่มีอะไร ร้อยสอง คนนี้คนนี้ก็ใส่ใบเดียวนะคนนี้จริงๆไม่ค่อยเก่งอะเป็นตัวพิธีกรรมเทียบน่าจะเก่งน้อยสุดในแก๊งมาแล้ว สามเลย อือไม่เป็นไรแพ็คนี้มีสอง ยู อาร์ แน่ๆนะ ปะทูอะปะทูก็ถ้าไม่ได้เล่นไอ้โกตีก็คงไม่ได้ใช้มั้ง ยู อาร์ ครับ เอาจะแจ๋วนะอะไรก็ได้ไม่เอาเม่น อ่ะจริงๆไม่ควรไปเรียกมันนะ อ่ะเลเตอร์ครับใช้ได้ใช้ได้ สองที่หก โหมากันรัวๆป๊าบทิชูล่าเหรอ ทิชูล่าก็ดีเหมือนกันนะก็ได้ใช้เออพูดถึงก็แปลกแพ็คเนี่ยมันมีแต่ทิชูล่าเก้าดาวใช่ไหมแต่ว่าทิชูล่าสิบเอ็ดดาวไม่มีให้นะแปลกมากๆ ตอนที่เจ็ดครับ อันนี้ ยู อาร์ ซองที่สองแล้วมั้ง อ้าวไม่ซอง ยู อาร์ จืดจังนะ ปิ้งโอ้ตัวกากมาแล้วไอ้มานี่ ตอนที่แปด ยู อาร์ อีกสักใบมา ปิ้งไม่มีอะไร เก้า อืม แต่แพ็คนี้สาม ยู อาร์ แล้วก็คงไม่น่าเกลียดเท่าไหร่มั้ง ตอนสุดท้าย สองใบ ยู อาร์ โอ้โหไอ้นี่ใครวะเนี่ย น่าจะเป็น Illusion นะเล่นกับไอ้พวกคิเมล่าละมั้ง อันนี้ก็สาม ยู อาร์ นะก็พอได้อยู่ เดี๋ยวไปลุยต่อเลยแพ็คที่สาม ยาวๆมา โอ้ โหสี่ เหลือจะเชื่อ ไม่น่าเชื่อเนี่ยอันนี้น่าจะโหดีมากไม่เคยเจอแบบเยอะขนาดนี้มาก่อนตั้งแต่เล่นมา ไอ้พวก เอส อาร์ ช่างมันนะ ร้อยสองครับเอาแบบแจ๋วๆอ่ะ ไวเซตเอาเข้าครบเลยอะทีเดียวจบๆไป มา โอ้โหดีไวเนอร์มีแล้วว่ะ ร้อยสาม สี่แล้ว โอ้โห ไอปลานี่ครบแล้วเนี่ย ตอนที่ห้า ป๊าบเงียบกรีบ ยูอาร์ เอาใครดีเอาหมวกแดงไหมแต่หมวกแดงใช้เยอะหมวกแดงกับเวทแล้วก็ตัวใหญ่มันเนาะ มา โอ้หมวกแดง ก็ยังดีนะจะได้คราฟน้อยลงหน่อย ร้อยเจ็ดครับ ยู อาร์ เบิ่มๆนะแพ็คนี้ มา โอ้โหใช้ได้ใช้ได้ เพราะเกิดแบบเต็มที่จริงเนี่ยเราคาบหัวหน้ามาตัวเดียวก็เล่นแบบทูๆไถน่าจะพอได้อยู่ ไปครับ ไม่มีอะไร เก้า ลืมนับไปเลยว่าซอง ยู อาร์ มาครบยังนะ ปิ้งโอ้ไอ้นี่ไม่น่าจะได้เล่นแล้วอะ ไปซอง ยู อาร์ ปิดท้าย เอาแบบแจ๋วๆ ป๊าบ เอามาแล้วหนึ่งใบอีกใบ สุดยอดนะ โอ้ยเอาเรื่องว่ะ สุดๆไปเลย โอ้แพ็คนี้อย่างคุ้ม นี่มาแบบไวเลสฮาร์ดเลยเนี่ย อันนี้ก็ซองที่สี่แล้วไปอีกสักรอบมา โอ้อันเดียวนะอันเดียวก็พอได้มั้งได้ลุ้นอยู่ มาเลย ไม่มีอะไร ไอเนี่ยจริงเก่งมากๆนะ แต่ว่าเป็นแค่ normal นะ น่าสงสารเหลือเกิน ไปต่อครับ หมูมา มาอย่างไว โอ้ทิชูล่า สองใบอ่ะ ใจได้สองใบไหม เอฟเฟกต์อลังการนะ เอาใครเดียเอาเวทต่อเนื่องไหมเวทต่อเนื่องไม่ได้เลย ยูอาร์เนี่ยยูอาร์ โหมีเทนนก ปวดหัวเลย ช่างมันเอาไว้ย่อยทำอย่างอื่นก็ได้ ต่อยูอาร์มาแล้ว เวทต่อเนื่องเดี๋ยว แบบพีคๆไปเลย เวทต่อเนื่อง อืมย่อย ช่างมัน ต่อที่ห้า ไม่มีอะไร ต่อที่หกแล้ว ฟ้าผ่านเดียวเงาเงา ตอนที่เจ็ด เครื่องซึม โหใช้ได้เนี่ย ยูอาร์แน่ๆไปนี้ อืไอ้นกนี่เยอะไปวะเนี่ย ตอนที่แปด ยูอาร์ปะล่ะ เอาไว้ต่อเนื่องมา โอ้ได้นก ใช้ได้ใช้ได้รอบนี้ ตอนนี้น่าจะเหลืออะไรเหลือเวทต่อเนื่องมาที่ยังไม่ได้เพราะที่เหลือน่าจะมาครบแล้วทั้งผู้หญิงทั้งหมวกแดงหัวหน้า เรแรปเตอร์อ๋อยังขาดไอ้บาเรตัวใหญ่หน่อยตัวหนึ่ง แต่ว่าน่าใช้ไม่เยอะป่ะ ได้สามใบก็ใช้ได้นะ แต่นกเยอะไปหน่อย ตอนนี้แพ็คสุดท้ายครับลุยเลย อือหือ อือหือ ไม่เอาการันตีนะเพชรหมดแล้วนะ โหนก เยอะไปไหนเนี่ย ตอนที่สอง เรียบร้อย สาม อืมไม่มีอะไร จีเจเนี่ยเหมือนจะเก่งนะเมื่อก่อนนะถ้าเกิด control Ice Barrier ตัวอื่นครับมอนเลเวลสี่หรือมากกว่าห้ามตีแต่ว่า มันก็โดนยิงง่ายๆดีนะมันก็ไม่รู้เหมือนกันแฮะ โอ้ฟ้าผ่าสีม่วง อาจจะไม่โดนการันตีก็ได้ มา ใครวะเนี่ย เดี๋ยวสิ ถ้าการเป็นนี้ถูกโซโลหลุม โดยการเป็นวัตถุดิบ synchro สามารถสั่ง special token สองตัว แล้วก็ไม่สามารถ special นอกจากมอนปลาออกโคเล่พวกปลาละมั้ง แล้วก็ถ้าเกิด control มอนปลาที่เป็น synchro สามารถรีมูฟการ์ดใบนี้จากหลุม ชี้การ์ดหนึ่งใบยิงได้ ก็คงจะมีท่าอยู่หรอมั้งไม่แน่ใจนะ ห้า เอฟเฟกต์อลังการ เอาไว้ต่อเนื่องมา ปั๊บ อืมอืม ต่อที่หก โอ้ย ได้ลุ้นอีกแล้วมา เวทโหกากเวทอืม ปวดหัวปวดหัวจี๊ด ความหวังทั้งหมดที่มี ช่างมันนั่งก็ดีกว่าไม่ได้แล้วกัน มา โอ้ย ตอนที่แปด โอ้ปะทู สองที่เก้า ไม่น่ามีแล้วมั้งแค่นี้ก็เยอะแล้วอันนี้มันก็เท่าไหร่สอง ยู อาร์ ใช่ไหม โอ้ ตอนสุดท้าย ขอเพิ่มสักใบนะ ให้กระชุ่มกระชวยหัวใจ ปิ้ง ไม่มีอะไร ก็สอง ยู อาร์ นะซ้ำๆใหม่นี่มัน ไม่ได้เล่นนกแล้วอ่ะคงไม่ได้ใช้แล้วป่ะ น่าจะต้องย่อยแล้วมั้ง ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะก็เดี๋ยวไปดูครับว่าได้อะไรมาบ้างนะ อันนี้ก็เป็นผลประกอบการเมื่อตะกี้นะอันนี้ถือว่าค่อนข้างใช้ได้ครับไม่เจอไอเมนนี่สักตัวนะดีมากๆครับแล้วก็ได้เป็น voiceless มาเกือบดีนะไอ้ได้มาตัวหนึ่งครับแล้วนี่ได้ไปอย่างละสองนะก็คือถ้าจะเล่นก็คือต้อง craft ดีเพิ่มหนึ่งสองแล้วก็ดีสามใบน่าจะหนักหน่อยก็ ก็คือ craft เพิ่มห้าใบหกใบอะน่าจะพอได้นะแล้วก็ฝั่ง Raidraptor ก็ได้นี่มาตัวหนึ่งครับถ้าจะเล่นก็ต้อง craft ไปนี่เพิ่มอีกสองตัว ส่วน Ice Barrier ก็ไอ้นี่ไม่ได้นะก็ใช้แค่ตัวเดียวหรอมั้งน่าจะพอได้อยู่นะ ส่วนไอเมนนี่ดีมากๆที่ไม่ได้ครับไอ้นี่ก็เดี๋ยวย่อยทิ้งแล้วกันอันนี้ก็เดี๋ยวลองดูครับจะได้ใช้ป่ะนะถ้าไม่ใช้คงต้องย่อยทิ้ง แล้วก็มีอะไรกัน ที่เหลือก็ไม่น่ามีแล้วเพราะพวก เอส อาร์ ไม่สำคัญอยู่แล้วอันนี้อุตส่าห์เก็บดีไวเนอร์ไว้นะก็ยังเปิดได้ก็ยังดีครับก็เดี๋ยวย่อยทิ้งไปแล้วกัน ก็อันนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะ ยู อาร์ เยอะมาก ห้าแพ็คนี่เท่าไหร่ ยู อาร์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดใช่แปด สิบ สิบสอง สิบสาม สิบห้า สิบห้าใบนะก็คือเฉลี่ยแพ็คละสามใบเนี้ยดีมากๆเลย ก็ประมาณนี้ครับผมก็เดี๋ยวต้องไปลอง test ดูครับว่าจะเล่น deck อะไรนะถ้าเกิดเปิดเปิดมาทรงเนี้ยก็มีลุ้นครับว่าจะได้เล่นทั้งสาม deck นะเล่น Ice Barrier เล่น Raidraptor หรือว่าจะเล่นเป็น voiceless ก็เดี๋ยวไปลองเลือกกันแต่ voiceless น่าจะสุดท้ายนะเพราะต้อง craft เยอะกว่าเพื่อนนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมสำหรับคลิปเปิดแพ็คนะก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ